คือปีนี้เนี่ยจะบอกให้ว่า ครึ่งโลก มีการเปลี่ยนผู้นำ
ค่ะ
ผ่านการเลือกตั้งหรือเป็นผู้นำคนเดิมก็ตามทีเนี่ยแต่ว่ามันมีวิธีการเข้าสู่อำนาจด้วยการเลือกตั้ง ค่อนโลกอะ
ค่ะ
นะค่อนโลกเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันที่น่าสนใจไหนก็คุยกันดีไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจเรื่องบิ๊กแบ็กอะไรพวกนั้นนะ
ได้ค่ะ
คือมันมีลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยสมัยเมื่อสักยี่สิบปีก่อนเนี่ยมันออกไปทางประชานิยมโดยเฉพาะในลาตินอเมริกา
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันออกในแนวไหนมันออกในแนว ไปทางขวา คือพรรคขวาจัดพรรคทางขวาเนี่ยไม่ใช่พรรคกลางพรรคซ้ายนะ
ค่ะ
คือในยุโรปเนี่ยออกทางขวาหมดเลยเลือกตั้งทีไรก็จะออกทางขวาไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ออกทางขวาหมด คือแนวโน้มมันเป็นลักษณะที่ อำนาจนิยมมากขึ้น
อืม
เอออันเนี้ยเป็นข้อสังเกตนะแต่ว่าแต่ว่าไม่มีนะ
ค่ะ
ทำรัฐประหารไม่ค่อยมี
ค่ะ
นะจะขวาก็ไม่เป็นไร
ทำไมทางโซนนั้นถึงเปลี่ยนแนวอะคะจากประชานิยมอาจารย์
ไม่ไม่ อาจจะอาจจะเพราะว่ามันคล้ายๆกับว่าไม่ใช่ทางยุโรปมันไม่ได้ประชานิยมไม่ยุโรปจะเป็นสังคมนิยมกันทางนั้นนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สังคมคนมันแก่ขึ้น
อ่า
คนแก่ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงมันก็จะออกแนวอนุรักษ์
ค่ะ
แล้วก็จะเบี่ยงไปทางที่อะไรอย่างนี้มากขึ้นไม่หวือหวานะไม่หวือหวาแล้วยิ่งอเมริกานี่มีแต่คนแก่คนแก่สองคนแข่งกันเป็นประธานาธิบดีใช่ไหม
ค่ะ อืม ไบเดน
ไบเดนก็ท่านอยู่ในตำแหน่งผมว่า แปดสิบกว่าแล้ว
ค่ะ
ทำขึ้นมาก็เกือบเกือบแปดสิบแล้ว
ค่ะ
แก่มากมันผมผมไม่เข้าใจว่าระบบมันไม่สามารถคัดตัวให้อายุมันโอเคเลยเหรอ
เอาบ้านเราอะ
บ้านเราก็หกสิบไงโอเคเออใช้ได้
ใช่ ยังโอเคอยู่
เอ้ยหกสิบนี่โอเคนะห้าสิบถึงหกสิบห้าเนี่ยยังใช้ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ อืมอืม
แต่เลยเกินกว่านั้นไม่ไหวอ่ะยังน้อยกว่านั้นก็ไม่เอาถึงบอกไงบอกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนอะไรเลยประเทศไทย
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยใช้เศรษฐาไปสักพักเถอะ
ค่ะ
เออใช้เต็มที่อุตส่าห์มันอย่างนี้แล้ว